หัวข้อนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของการใช้งาน Advanced Filter นะครับ Advanced Filter ก็คือการที่เราสร้างเงื่อนไขขึ้นมา เพื่อที่จะให้โปรแกรมนั้นกรองข้อมูลของเราให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราได้ตั้งขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสัก 1 เงื่อนไขแล้วก็ 2 เงื่อนไขตามลำดับนะครับ เงื่อนไขในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง จากที่เราเห็นสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แต่ละตัวนั้นก็จะมีการขายที่ได้แตกต่างกันออกไปนะครับจำนวนแตกต่างราคาแตกต่าง ดังนั้นลองดูเงื่อนไขแรกนะครับ ผมจะลองกำหนดเงื่อนไขก็คือว่าสร้างนะครับส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะครับให้มีรายละเอียดเหมือนกับทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ ก็มีชื่อรหัสสินค้าราคารวมนะครับ รหัสอยู่ตรงนี้นะครับ อันแรกก็กำหนดมาให้เหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นเงื่อนไขผมจะมาโฟกัสที่จำนวนครับ ก็คือว่าให้มากกว่า 50 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเวลาเรากรองข้อมูลแล้วนะครับ ผลที่ได้นะครับ ตัวสินค้าอันไหนนะครับที่ขายได้มากกว่า 50 ชิ้น ก็จะแสดงผลทั้งหมดนะครับ รวมถึงราคารวมด้วยนะครับ จะแสดงผลทั้งหมด ลองมาดูวิธีการนะครับ ให้เราคลิกในช่องนะครับที่เป็นกลุ่มของข้อมูลของเรานะครับ ช่องไหนก็ได้สักช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ข้อมูล เลื่อนลงมาที่ตัวกรองครับ และเลือกที่ Advanced Filter หรือว่าตัวกรองระดับสูง จากนั้นโปรแกรมก็จะเลือกพื้นที่ข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับที่ช่องของการอ่านเกณฑ์ตัวกรองจากตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเงื่อนไขที่เราจะใช้ในการกรองนั้นคืออะไร ผมคลิกเลือกตั้งแต่รหัสสินค้านะครับ ลงมาถึงบรรทัดที่เป็นมากกว่า 50 ก็คือว่าตัวไหนที่มากกว่า 50 ให้มาแสดงผล แล้วก็คลิกที่ตัวของ shrink นะครับ แล้วก็คลิกที่ช่องรายละเอียดครับ จากนั้นนะครับการคัดลอกผลไปยังนะครับ ให้คลิกเลือกด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะให้ไปแสดงผลในพื้นที่ใหม่นะครับ ผมก็คลิกเลือกตรงนี้เลยนะครับ ที่พื้นที่ใหม่นะครับ คลิกสักบรรทัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของสินค้าอันไหนนะครับ ที่ขายได้มากกว่า 50 ชิ้นนะครับ ก็จะมาแสดงผลที่นี่ทั้งหมดเลย รวมถึงราคาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกนะครับสำหรับการจัดอันดับนะครับสำหรับสินค้าขายดีนะครับ หรือว่าสินค้าชนิดไหนที่เป็นที่นิยมก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขแรกนะครับ ต่อไปครับลองมาดูเงื่อนไขว่าถ้าสมมุติว่าสินค้าที่มากกว่า 50 ชิ้น และเราลองมาดูว่าถ้ากำหนดราคารวมนะครับให้มากกว่า 6,000 นะครับ ลองมาดูครับ หมายความว่าทั้ง2เงื่อนไขนี้ต้องถูกต้องนะครับ ถึงจะแสดงผลก็คือว่าขายได้มากกว่า 50 ชิ้น และราคารวมมากกว่า 6,000 นะครับ ก็จะเป็นการกรองลงมาอีกนะครับ ก็ลองมาดูวิธีการกันครับ ผมก็คลิกในช่องของตรงนี้นะครับ คลิกที่ข้อมูล เลื่อนลงมาที่ตัวกรอง แล้วก็เลือกตัวกรองระดับสูง จากนั้นก็คลิกที่เงื่อนไขครับ มากกว่า 50 ชิ้น และก็มากกว่า 6,000 นะครับ เหมือนเดิมครับที่ช่องรายละเอียด คลิกที่คัดลอกผลไปยัง และก็เลือกพื้นที่ได้เลย แล้วก็ตกลง นะครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะคัดกรองการแสดงผลมาให้เราแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนที่มากกว่านะครับ 55 และราคารวมนั้นก็ 8,250 ซึ่งก็มากกว่า 6,000 นะครับ มีข้อสังเกตสักนิดนึงนะครับ อย่างเช่นจำนวนของสินค้าถ้ามากกว่า 50 ชิ้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ หนังสือ DHTML นะครับบรรทัดนี้ จะเห็นได้ว่าขายได้ 45 ชิ้นนะครับ ซึ่งเงื่อนไขแรกนั้นไม่ถูกต้อง แต่ว่าเงื่อนไขที่2นะครับ ราคาของมันมากกว่า 6,000 ก็จริงนะครับ แต่เนื่องจากว่าทั้ง 2 เงื่อนไขนั้นถูกข้อหนึ่งแล้วก็ผิดข้อหนึ่งดังนั้นมันจึงไม่แสดงผลในส่วนนี้นะครับ การจะแสดงผลนะครับ เมื่อเราใช้ตัวกรองฟิลเตอร์ระดับสูงนะครับ ก็ต้องถูกทั้ง 2 อันถึงจะแสดงผลออกมานะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับการใช้งาน Advance Filter นะครับ เรากำหนดเงื่อนไขขึ้นมาก่อนนะครับ เลือกพื้นที่กำหนดเงื่อนไขแล้วก็จะได้ผลนั่นเองนะครับ ลองเอาไปใช้ในการทำงานกันดูนะครับ ในกรณีที่มีตารางข้อมูลอยู่เยอะๆนะครับ